สวัสดีครับนะผมบอยกันตพงศ์นะครับเป็น Product Specialist นะครับของสยามนิสสันมหานครนะฮะประจำสาขาพหลโยธินนะครับนะฮะตำแหน่งผู้เชี่ยวชาญด้านผลิตภัณฑ์นะครับ ตอนนี้นะครับระหว่างได้นำ All New Nissan Almera Turbo นะครับไปส่งลูกค้านะฮะ เรดาร์เซนเซอร์ได้เตือน ความผิดปกติของตัวเรดาร์ขึ้นมานะครับซึ่งความผิดปกติตรงนี้เราไม่ต้องกังวลนะครับนะฮะถ้าคุณลูกค้าใช้รถอยู่แล้วเจอความผิดปกตินะครับอาจจะเกิดจากเรื่องของทัศนวิสัยไม่ดีนะครับนะฮะอ่าอย่างตอนนี้นะครับยกตัวอย่างมาเตือนขึ้นมานะครับนะฮะก็คือ ฝนตกหนักนั่นเองนะครับฝนตกหนักมากเลยนะครับนะฮะมันเลยเตือนขึ้นมานะครับเดี๋ยวพอสภาพอากาศเริ่มปกติแล้ว น่าจะกลับคืนสู่ระบบเดิมนะฮะอันนี้เดี๋ยวเราจะมาอัปเดตให้ทราบกันอีกทีนะครับอันนี้ผมถ่ายมาให้ดูเป็นข้อมูลเฉยๆนะครับไม่ต้องกังวลนะฮะ ระบบเบรกอัตโนมัติไม่ได้ทำงานขึ้นมาเลยในทันทีนะครับแค่เตือนว่าผิดปกติเฉยๆนะครับเพราะสภาพอากาศนั่นเองนะครับ ทัศนวิสัยไม่ดีนะฮะโอเคครับผมเดี๋ยวเรารอมาอัปเดตอีกทีหนึ่งนะฮะ โอเคครับนะฮะตอนนี้เรากลับมาอัปเดตนะครับนะฮะที่ เมื่อที่ผ่านมามาเมื่อสักครู่นะครับนะฮะที่เรดาร์เซนเซอร์เตือนความผิดปกติเข้ามานะครับตอนนี้สภาพอากาศนะครับ กลับเป็นสู่ปกตินะครับแล้วก็เรดาร์เซนเซอร์ก็ทำงานปกติแล้วนะครับดูสภาพอากาศครับผม ฮะฝนตกเบาลงนะครับนะฮะ การทำงานก็กลับสู่สภาวะเดิมแล้วนะครับของตัวเรดาร์เซนเซอร์นะครับก็ ถ้าคุณลูกค้าใช้รถอยู่ไม่มีอะไรจะต้องกังวลนะครับนะฮะ ระบบตัวนี้มันความเสถียรมันอาจจะนี่นิดนึงนะครับนะว่าเมื่อสภาพอากาศไม่ค่อยดีทัศนวิสัยไม่ค่อยดีมันอาจจะเตือนขึ้นมาแค่นั้นเองครับแต่โดยรวมแล้วไม่ต้องกังวลนะครับเดี๋ยวพอสักพักหนึ่งเมื่อผ่านตรงจุดๆนั้นไปนะครับนะทุกอย่างก็จะกลับมาสู่สภาวะปกตินั่นเองนะครับโอเคครับขอบคุณที่รับชมครับผมสวัสดีครับ